สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ทองพาเที่ยวสิพามาใส่เนาะค่ะ พาพี่พาน้องมารับ มา ไหว้พระนำแม่ทองเลยค่ะเด้อ มาใส่ค่ะมื้อนี้มาวัดป่ามหาเจดีย์แก้วล้านขวดค่ะตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง วัดนี้เน้นแต่ขวดค่ะมีแต่ขวดอย่างเดียว สิมีขวดหยังแน่ค่ะพี่น้อง มีทั้งขวดเบียร์ค่ะกำแพงเพิ่นก็สิเป็นขวดเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นขวดเบียร์ ที่สิบ่ได้ใส่ สิบ่ได้ใส่เป็นปูนเป็นอิฐค่ะพี่น้อง เน้นเน้นขวดค่ะ อืมนี่จะเป็นพญานาคนะคะทางเข้า ค่ะเดี๋ยวแม่ทองจะพาไปส้มข้างในค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวแม่ทองจะพาไปเบิ่งข้างในค่ะ อืม มาชมกับแม่ทองเลยค่ะเด้อ นี่ก็เป็นศาลาค่ะพี่น้อง ศาลาเป็นเป็นเสาขึ้นไปจังซี่ก็สิเป็นขวดเอ็มร้อยค่ะพี่น้อง เป็นขวดเอ็มร้อย เน้นเน้นขวดอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เป็นศาลาค่ะ เดี๋ยวแม่ทองจะพาเข้าไปข้างในค่ะพี่น้อง อ่าแม่ทองจะพามา อันนี้ค่ะเน้นที่เป็นขวดค่ะพี่น้อง ขวดทั้งหมดเลยค่ะ สาธุสาธุสาธุเด้อพาพี่พาน้องเข้ามา คือพี่น้องเดี๋ยวเห็นนี่จะมีแต่ขวดเลยค่ะเด้อ พูนขึ้นไปจ้องสวง เป็นขวดเน้นขวดอย่างเดียวค่ะ อันนี้เป็นจะเป็นศาลาเพิ่นค่ะพี่น้อง เป็นศาลาเพิ่นค่ะ นี่ นี่เฉพาะขวดจ้ะ มีแต่ขวดอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ จัง จังหวัดศรีสะเกษค่ะอำเภอขุนหาญ มันเป็นบริเวณ เป็นศาลาเพิ่นค่ะพี่น้องแม่ทองก็บ่ได้ เข้าไปเบิ่งทางในหรอกค่ะ เดินทายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่ทางนอกเลยหรอกค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องเป็น ติดตั้ง เป็นตกแต่งที่มีห้องมีหยังพร้อมค่ะพี่น้อง เป็นห้องเป็นอะไร นี่ตะขวดเหมือนค่ะที่เสาน้อยๆนี่เป็นเป็นฝาเด้อค่ะเด้อเป็นฝาขวดค่ะ ฝาขวดฝาเอ็มลอยค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่แต่ตัวผนังตัวอะไรจะเป็นเป็นตัวขวดนะคะเด้อ ตัวเป็นเสาเล็กๆนี่จะเป็นฝาขวดค่ะ ใส่ขวดเอ็มลอยค่ะพี่น้อง เสาทุกต้นต้องเป็นขวดหมดเลยนะคะ เป็นขวดหมดเลยค่ะ สวยงามค่ะลมลื่นดีแล้วแม่ท่องสิภาพไปเบิ่งอีกได้หลายจุดค่ะพี่น้อง ท่านไงกันค่ะนั่งอยู่หน้าหน้าศาลาด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้เป็นหอระฆังกันค่ะ เป็นหอระฆังกันค่ะ สร้างในขวดหมดเลยค่ะ ทั้งวัดมีแต่ขวดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ปรุง เจ้าจัดแต่งในก็ก็เอาด้วย ด้วยขวดทั้งนั้นเลยค่ะที่สูงสูงขึ้นไปก็เป็นขวดเลย เป็นขวดหมดเลยค่ะ จะเป็นขวดหมดเลยค่ะพี่น้อง มีพระประจำวันเกิดด้วยค่ะพี่น้อง มีเสานี่ก็เป็นขวด จะเป็นพระนอนค่ะ พระนอนก็สร้างด้วยขวดค่ะพี่น้อง สร้างด้วยขวดนี่ แต่ที่เป็น เป็นเหลืองเหลืองนะเป็นเหลืองเหลืองที่เป็น รูปอะไรนะรูปดอกไม้รูปอะไรจะเป็นฝาขวดค่ะ ฝาขวดเอ็มร้อยค่ะพี่น้อง สาธุเด้อคุณครูบาอาจารย์เลยขออนุญาตบาทคำเด้อ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำของคนพิการค่ะ ก็สร้างสร้างด้วยขวดค่ะ สร้างด้วยขวดค่ะพี่น้อง ห้องน้ำก็เฮ็ดด้วยขวดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ห้องน้ำเพิ่น ขวดทั้งหมดเลยค่ะทั้งวัด ขวดหมดเลย
ตื้นตั้งหม่องกะแม่นอยู่ ฮะ บ่บ่บ่แม่น มันสิเป็นอยู่ในขวดจังแม่น
ขอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่นี่เป็นห้องน้ำเด้อค่ะห้องน้ำก็เป็นขวดไปหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เออห้องนี้เพิ่นเอาเหล้าเป้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ท้องสิพา พามาเบิ่ง พามากราบ อันนี้สิแม่นโบสถ์เพิ่นค่ะพี่น้อง มันโบสถ์เพิ่นบ่ค่ะแม่
ชุดสามใบ
แม่นโบสถ์เพิ่นบ่นี่
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นโบสถ์เพิ่นค่ะ ที่ที่สร้างได้ได้ขวดได้แก้วคือกันค่ะ อ่ามีน้ำมีน้ำรอบๆเลยค่ะเด้อสาธุ พระ พระจีวรี ขอโชคขอลาภเด้อค่ะ มันพา เอฟ ซี มาเบิ่ง อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะโบสถ์ที่สูงๆก็เป็น มีแต่ขวดเด้อค่ะเด้อ เป็นขวด เดี๋ยวแม่ท้องสิพาไป ชมข้างในโบสถ์เพิ่นค่ะพี่น้อง มีขวดทั้งหมดเลยค่ะขวดหมดเลย พื้นนี่ก็ยังเป็นขวดด้วยค่ะ ข้างในโบสถ์ค่ะพี่น้อง ทางพระอากาศ นี่คือทางเข้าโบสถ์นะคะ แม่ท้องใส่แมทด้วยค่ะเด้อเสียงก็อาจจะบ่ใส่บ่ได้ใส่ไม้ค่ะพี่น้อง นี่แม่ท้องพาเขามาบริเวณ ในโตโบสถ์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ มีแต่ขวดทั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ ค่ะขอไทย คลิปไทยไปไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตบาดคำเลยค่ะเด้อ ค่ะแม่ท้องกับพา เอฟ ซี มากราบขอพรเพิ่นละเนาะค่ะเนาะ พาพี่พาน้องมากราบขอพรเพิ่นละค่ะเดี๋ยวแม่ท้อง
เป็นอะไรซึ่ง
ค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะพาพี่พาน้องมา
หาดูได้ยากนะคะ
ชมวัด
นำเอาสิ่งที่เหลือ
ที่เพิ่นสร้างโดยขวดค่ะ มีแต่ขวดทั้งวัดเลยค่ะ
ร่มรื่นน่าอยู่
อยู่อำเภอขุนหาญค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แม่ทองพาเที่ยวขอพาพี่พาน้อง ขอจบคลิปซ้ำนี้แล้วกันค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ทองสิพาพี่พาน้องชม คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ